ไปเที่ยวกุ้ยหยาง 4 วัน 3 คืน ราคาไม่ถึงหมื่น ได้ไปไหนบ้าง ตามเรามาเลย ทริปนี้เราไปกับยักษ์ทัวร์ ราคานี้รวมตั๋วเครื่องบิน อาหารทุกมื้อ ที่พัก รถรับส่ง และไม่ลงร้านขายของด้วย วันแรกเราเดินทางออกจากสนามบินสุวรรณภูมิ แล้วไปเดินเล่นกันที่ถนนคนเดินชิงหลุน ที่นี่คึกคักมาก วันที่ 2 ไปหอเจียเซี่ยวโหล ที่ท่องเที่ยวระดับ 3A ของจีน หอนี้สร้างตั้งแต่สมัยราชวงศ์หมิง และเราไปนั่งกินข้าวกัน อาหารเสิร์ฟเต็มโต๊ะแบบนี้เลย จากนั้นไปไหว้เจ้าแม่กวนอิมที่วัดโบราณเชียนหมิง วัดสวย ทานอาหารเย็นแล้ว เราไปชมโชว์แสงสีที่น้ำตกหวงกัวซู่ น้ำตกที่ใหญ่ที่สุดในจีน และสวยระดับ 5A วันที่ 3 เราเดินทางเข้าอุทยานภูเขาเฉียนหลิง ไปแวะพิพิธภัณฑ์วัฒนธรรมสุราจีน ดูประวัติศาสตร์ของเหล้าเหมาไถ เหล้าจีนระดับตำนาน จากนั้นเราเปลี่ยนนั่งรถ shuttle bus ของอุทยานไปหมู่บ้านโบราณวูเจียงจ้าย เดินเล่นในเมืองแล้ว แวะทานข้าวในหมู่บ้านนี้เลย เมื่อออกมาฟ้ามืดที่นี่เปิดไฟสวยทั้งหมู่บ้าน มีโชว์แสงสีและโชว์โดรนให้ดูประทับใจมาก จบทริปสุดประทับใจ นอนดีกินดี ราคาไม่ถึงหมื่น